ฉีดโบท็อกมาแต่ริ้วรอยใต้ตายับยับไม่หายไปเพราะอะไรนะคะ หมอเอิงสวัสดีค่ะโบท็อกเนี่ยมันช่วยสำหรับการลดการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นในการช่วยลดริ้วรอยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะใช้ลดริ้วรอยบริเวณหน้าผาก คือกล้ามเนื้อที่เราแสดงสีหน้ายิ้มนะคะ บริเวณหางตาแล้วก็เวลาที่เราขมวดคิ้วนะคะโบท็อกเนี่ยจะช่วยหลักๆตรงนี้ แต่ว่าริ้วรอยใต้ตาบริเวณนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เราเนี่ยสูญเสียคอลลาเจนไปนะคะ มันไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นโบท็อกจึงไม่สามารถแก้ริ้วรอยใต้ตายับๆให้หายไปได้ แต่โบท็อกสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ดีขึ้นได้นะคะ แต่ไม่ใช่ทำในครั้งเดียวแล้วริ้วรอยใต้ตาจะหายไปหมดนะคะ ปัจจุบันก็คือเราสามารถเอามาช่วยนะคะ ได้แต่อาจจะเห็นผลประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อมีการกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างคอลลาเจนกลับมา แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้โบท็อกในปริมาณมากแล้วไปฉีดที่บริเวณใต้ตาค่ะ มันจะทำให้ถุงใต้ตาเนี่ยห้อยหรือก็ป่องออกมาได้ อันนี้นะคะจึงเป็นสาเหตุที่ทำไมโบท็อกไม่สามารถแก้ริ้วรอยใต้ดวงตาได้นะคะ ถ้าชอบข้อมูลข่าวสารในการดูแลตัวเองแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อนใน Facebook และกด Subscribe ที่ YouTube นะคะ ถ้าอยากทราบโปรโมชั่นดีๆ ก็ติดตามได้ที่ Line แอดค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ หมอเอิง สี่สิบ ก็ดูดีได้ค่ะ